ไปเขามองว่ายังไง เปิดไพ่5ใบพอนะเพื่อนๆ คนทั่วไปเขามองว่า คุณก็มีความน่ารักนะ ความน่ารักสดใส มีความยืดหยุ่น มีความเป็นเด็กอยู่ในตัว คุณ balance ชีวิตได้ดีเข้ากับคนง่าย แล้วก็มีความฉลาด มีความอดทนสูง พยายามอดทน แล้วก็ขยันทำงาน ขยันอดออม และเป็นคนที่ มีอันจะกินน่ะ มีเงิน มีทอง เนาะ ไม่จน เนี่ย คนทั่วไปเขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลย ความน่ารักของคุณ น่ารักจริงๆ มีความแบบเห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นผู้ให้ที่ดี แล้วก็ มีความยุติธรรมอยู่ในตัวเนาะ จัสติสเนาะ มีความแฟร์กับตัวเองกับผู้อื่นประมาณนั้นนะ มีความรักความเมตตาให้คนอื่นเนาะ ค่อนข้างเป็นคนที่ ฐานะดี รูปร่างหน้าตา สวยดูดี ดูสะอาดสะอ้าน แล้วก็แบบวางตัวดีด้วยเนาะ การแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผมดูแบบ ให้ลุคแบบ ดูดีนะ ภาพลักษณ์ดูดีเนาะ แต่งตัวดีแล้วก็ ชอบการแต่งตัว แต่งตัวเป็น รู้จักการแต่งตัวเนาะ แล้วก็มีรสนิยมดีประมาณนั้นเนาะ มาดูมุมมองของ คนรักสิ ถ้าเป็นคนรักล่ะเขามองคุณยังไง มองว่าความน่ารักของคุณน่ะ เป็นอย่างไร คุณน่ารักประมาณไหนเบอร์ไหนเนาะ ไพ่ใบแรกกระโดดออกมาไม่รู้เป็นอะไร คุณเป็นคนเข้าถึงยาก คุณมีเสน่ห์มากๆ เข้าถึงยากแต่เขาก็อยากเข้าหา อยากเรียนรู้เนี่ย อยากทำความรู้จักหน่อยสิ คุณเป็นคนที่มีไฟนะ นะ อ่ะ ผู้ที่เลือกกองที่หนึ่ง ในมุมมองของคนรักของคุณมองว่าความน่ารักของคุณเบอร์ไหน ให้10เลย 9.9 เนาะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เข้าถึงยาก แต่มีเสน่ห์ดึงดูดเขา มากๆ อัศวินถือถ้วย คุณเป็นคนที่มีความน่ารัก สดใส เข้ากับคนง่าย มีความฉลาดเนาะ แบบมีความคิดสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีความจริงใจเนี่ย มีความเป็นเด็ก มีไฟในการทำงาน การใช้ชีวิต แล้วก็คุณ ก็ให้แนวแบบ เป็นคนที่ประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าคุณทำอะไร คุณจับอะไร คุณก็ประสบผลสำเร็จแบบง่ายๆนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีไอเดียเนาะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีแบบ มีความฉลาด มีการเรียนรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียเนาะ ในการใช้ชีวิต มีไฟในการทำงานประมาณนั้น มีความฉลาด แล้วก็ค่อนข้างแบบประสบผลสำเร็จ คุณจับงานอะไรมาทำนะ รักอิสระประมาณนั้นเนาะ มีความน่ารักสดใส แล้วก็จริงใจด้วยนะ เขาหลงเสน่ห์คุณ เขาชอบประมาณนั้นเนาะ <laughs> มีแรงดึงดูดต่อเขามากๆ คุณเป็นคนที่แบบ เหมือนจะเข้าหาง่ายแต่ยากประมาณนั้นนะ ให้แนวแบบ ยิ่งทำให้เขาแบบหลงไหลเนาะ โอเค ประมาณนั้นคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะ โอเค ยังไงเอาไพ่ออกนี่หมดแล้วเนาะ ระยะขออนุญาตม็อบไปกองที่สองเนาะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ผู้ที่เลือกกองที่สองอันนี้ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกกองที่สองมาดูกันเลยเนาะ ความน่ารักของคุณ มุมมองของ คนส่วนมากเนาะ คนทั่วไปเขามองว่าคุณเป็นคนยังไง ความน่ารักของคุณเนาะ เขามองว่าคุณรวยนะ คุณเป็นเศรษฐีนีเนาะ คุณมีฐานะที่ มีความมั่นคง ฐานะดีประมาณนั้นเนาะ ขอขยายหน่อยนะแป๊บนึง ขอขยาย อันนี้ 3 ดาบ เดท แล้วก็5ไม้ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักมากๆเลย คุณเป็นคนที่สวยหล่อ รักตัวเองประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ มีพลังงานแบบ เข้ากับคนง่าย มีความฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตาเนาะ ชอบ ช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่น เนี่ย เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เหมือนหน้าไพ่ที่คุณเลือกนั่นแหละ น่ารักอะไรประมาณนั้นเนาะ มีความสดใส มีความเป็นเด็ก มีไฟในการทำงานนะ เขาคน หมู่มาก คนส่วนมากเลยว่าคนทั่วไปอาจจะเคยเห็น คุณประสบ พบเจอกับ เหตุการณ์ในอดีตเนาะ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้ คุณผ่านมันมาแบบอย่างง่ายดายนะ เขาอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนาะ ในอดีต ของคุณ แต่ปัจจุบันนี้คุณ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุขอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ผ่านปัญหานั้นมาแบบง่ายดายประมาณนั้น คุณมีความเก่งมากๆเลยเนาะ ความน่ารักของคุณ คุณเอาชนะ ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาทดสอบเนาะ ทางด้านความรู้สึก เนาะ แล้วมาดูมุมมองของคนรักสิ เขามองว่ายังไง เขามองคุณน่ารักเบอร์ไหน ความน่ารักของคุณ ทำให้เขาหลงรักได้ไหม อะไรประมาณนั้นเนาะ มาดูสิ มุมมองของคู่รักคนรักของคุณ เด็กถือถ้วยออกมาอีกแล้ว เขารักคุณอีกแล้ว คุณมีความน่ารัก คุณมีความน่ารัก ขอขยายหน่อยนะ <laughs> ท้องเลยอย่าลอง <laughs> ขออนุญาตนะ อ่ะ ในมุมมองของคนรักนะ เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักมากๆ คุณมีจิตวิญญาณที่แบบ มีความใสซื่อบริสุทธิ์เนาะ ให้ไว้แบบเด็กๆใสๆอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อะไรนะ independent หรอ หรือว่า intelligent เนาะ <laughs> เป็นคนที่ใสๆ น่ารักน่ารัก มีความฉลาดอยู่ในตัวเนาะ น่าหยิกแก้มอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ น่ารักสดใส มองโลกในแง่ดี จิตใจดี ประมาณนั้น สวย วางตัวดีสุขุมนุ่มลึก มีความฉลาดเฉลียวเนาะ ซ่อนความฉลาด ซ่อน wisdom ซ่อนปัญญาไว้ข้างใน <laughs> เขาหลงเสน่ห์คุณดูสิ คุณมีเสน่ห์แบบ ดึงดูดเขาแบบ ไปไหนไม่รอด เนาะ <laughs> แล้วก็เขาอาจจะเห็นคุณ ผ่าน เหตุการณ์ ผ่านความเจ็บปวด จากอดีต ที่ผ่านมาเนาะ แต่คุณเอาชนะตรงนั้นได้ แล้วคุณก็กลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิม คุณมีความฉลาด ความเก่ง ความฉลาด ความสามารถ เอาชนะอุปสรรค เอาชนะความเจ็บปวด ในอดีต ผ่านมาได้สลุยเนาะ ตอนนี้คุณสดใสมากๆเลย เขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ คุณมีความน่ารักแบบ ให้10เลยประมาณนั้น <laughs> เนาะ โอเค ผู้ที่เลือกกองที่2ก็ประมาณนั้นเนาะ ไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เรียขออนุญาตมูฟไปกองที่3แล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกกองที่3มาดูมุมมอง ของ ผู้คนทั่วไปเนาะ คนหมู่มากที่มอง เข้ามาเห็นความน่ารักของคุณ เป็นยังไงเนาะ ความน่ารักของคุณ มีความแบบ เป็นผู้นำ จิตใจดี มีความสุข ความฉลาดเนาะ มีความมั่นคง มีประสบการณ์ สูงมากเลย ประสบการณ์แบบ ที่ดี คนส่วนมากมองเข้ามาเห็นความน่ารักของคุณคือแบบคุณก็น่ารักของคุณนั่นแหละ จิตใจดีเนาะเนี่ย เข้ากับคนง่าย อยู่ใกล้ๆคุณแล้วมีความสุขประมาณนั้น แล้วก็มองโลกในแง่ดี มองโลกแบบ กว้างออกไปเนาะ มองการไกลประมาณนั้น แล้วก็มีความเป็นผู้นำเข้มแข็ง มีจิตใจที่เมตตาปราณีผู้อื่น มีประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตที่ดี แล้วก็มีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สิน ภายนอก ทางโลก หรือว่า ความมั่นคงทางจิตวิญญาณ ภายใน คุณก็ดูดีเนาะประมาณนั้น มาดูมุมมองของคนรักสิ คนรักล่ะ เขามองว่าคุณน่ารักเบอร์ไหน คุณทำให้เขาตกหลุมรักเหมือนกองที่1กับกองที่2ได้ไหม คนกองที่3เนาะ มาดูกันสิ กอง1กับกอง2คือแบบเขาตกหลุมรักคุณ แบบหัวปับหัวปั๊ม หัวปับหัวปั๊ม หัวปักหัวปั๊มเนาะ ก้าวดาบออกมาเนี่ย ความน่ารักของคุณเหรอเก้าดาบ ไพ่ใบแรกเก้าดาบ โอ้ย The Magician เด็กดาบ 6ไม้เท้า 3ไม้เท้า แล้วก็ ควีนเหรียญ ความน่ารักของคุณคือ คุณเป็นผู้หญิงที่น่ารักจริงๆเนาะ มีความ คุณมีเวทมนต์อยู่ในตัวเอง ทำให้เขาหลงไหลใน ความรู้ความสามารถความสำเร็จ ของคุณ คุณเป็นคนที่ มีประสบการณ์ ในการใช้ชีวิตและเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ ประสบการณ์ของคุณแบบนำมาใช้ได้ แล้วก็ใช้แล้วก็ได้รับ ความสำเร็จประมาณนั้นเนาะ คุณมีเวทมนต์ อยู่ในตัวทำให้เขาหลงไหลประมาณนั้น เขาหลงไหลความเก่งความสามารถความฉลาด ของคุณ มีแต่ไพ่แบบ ความฉลาดขึ้นหมดเลยเนาะ The Magician เด็กดาบ ความสำเร็จ อันนี้ก็ ความฉลาด มองการไกล มองโลกแบบกว้างไกลเนาะ วิเคราะห์เหตุการณ์ได้ดี มีปัญญาประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นผู้ที่มีจิตใจดี มีเมตตา สุขุมนุ่มลึก ซ่อนความฉลาดเฉลียวมาข้างในเนาะ ประมาณนั้น ความน่ารักของคุณเขาหลง ความน่ารักของคุณคือ ปัญญาวิดดอมของคุณ ความเก่งกล้าสามารถของคุณ ความสำเร็จ ประมาณนั้นเนาะ ผู้ที่เลือกกองที่3 โอเค สำหรับ pickacard ในวันนี้เลยก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ หวังว่า ทุกคนจะมีความสุขในการรับชมรับฟัง คลิป ในวันนี้กับเลยาเนาะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ ให้เกียรติและ เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมรับฟัง หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนเลยา ฟัง คลิปแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเลยาจนจบคลิปในวันนี้เนาะ ขอขอบคุณ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน สุขสมหวังในเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ให้สุขสมหวังกันทุกๆคนเนาะ Lucky Love Lucky in Game แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพขอให้ทุกคนมีสุขภาพ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ระยะไปแล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย